สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมใช้เป็ดเป็นตัวละครพูดแล้วกันนะเป็ด เอาละ ผมมีเรื่องเล่า เล่าอีกแล้วในเรื่อง ในช่วงเล่าเรื่อง EDITION นะครับ วันนี้ มีสองเรื่องที่จะมาเล่า เรื่องแรกก็คือ ผมไปเจอโฆษณาหนึ่งมาใน YouTube โฆษณานั้น น่าจะเป็นโฆษณาจีน ที่ผมเลื่อนไป ผมเลื่อนไปแล้วผมก็มันผมเลื่อนอ่ะ ผมดูไม่จบอ่ะไอโฆษณานั้นเพราะผมหา คือในโฆษณานั้นนะหมุน ผมจำได้ว่ามันมีคำว่า ถ้าคุณโซฟาใหม่ของคุณและอุจจาระ อุจจาระมาจากไหนวะอุจจาระอะไรวะเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันเป็นยี่ห้ออะไร แต่ผมขอไม่เอ่ยยี่ห้อแล้วกันเดี๋ยวดราม่า และอีกเรื่องหนึ่งไอเรื่อง Odyssey of Sea มันจะมาแล้ว เดี๋ยวเตรียมทำเดี๋ยวเตรียมเทคนิคพิเศษไว้ก่อน แล้วก็เราจะคุยยาวๆเลยเพราะว่าอุตส่าห์ถ่ายคลิปแล้ว แล้วก็ในขณะที่ผมคุยกับท่านผู้ชมอยู่นั้น What the fuck อ่ะช่างมัน แล้วผมก็ได้ข่าวว่าจะได้มีโฟคิงภาค2นะผมรอดูโฟคิงภาค2ไม่ไหว ดูสิว่ามันจะมาตอนไหน และเด็กก็จะมีเด็กเบียวแบบเมื่อก่อนหรือเปล่า เด็กเบียว เดี๋ยวผมจำลองสถานการณ์เด็กเบียวก่อน อินเวยชนเวยแบบเมื่อกี้ที่ผมชนกับท่านผู้ชมนั่นแหละครับ เด็กเบียว เด็กเบียวโฟคิงอะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผม ตอนป.4 แล้วก็จะเล่าเรื่องอะไรต่อดีนะจบแล้วมั้ง ผมล้อเล่น มันยังไม่จบหรอก แล้วก็ผมจะมาคุยกับท่านผู้ชมต่อสำหรับใครที่คิดว่าช่องผมมันไม่ดีเอ้ยจะเล่าข้อเสียช่องตัวเองทำไมวะ เออช่างมัน แล้วผมช่วงนี้ผมก็ดู YouTube ใช่ไหม ผมเจอแต่มีมนโปเลียน There is nothing we can do อะใครที่อ่านภาษาอังกฤษเป็นน่าจะรู้ แต่คนที่แบบไม่เก่งอังกฤษกับไม่เก่งประวัติศาสตร์น่าจะไม่รู้นะว่าคืออะไร อธิบายง่ายๆเลย นโปเลียนโบนาปาร์ตก็คือจักรพรรดิหรือพระราชาของฝรั่งเศสช่วงปี 1800อะ800เท่าไหร่ไม่รู้ ผมจำไม่ได้ละหรือ700นี่แหละ 1799 มั้ง แล้วก็มีมสเมิร์ฟแคทกำลังจะตาย <laughs> ใช่ มีมสเมิร์ฟแคทกำลังจะตาย มาไวไปไวเหมือนกันนะ มีมสเมิร์ฟแคทเนี่ย แล้วก็ ไอ้มีมนโปเลียนนี่ก็ มันเริ่มเข้ากับประเด็นตอนนี้ละ มันใกล้จะเข้าปิดเทอมมันใกล้จะหมดแล้ว ไม่ ปิดเทอมกำลังจะไม่จะหมดแล้ว อ่ะ เข้าเรื่องต่อ แล้วก็ Sea Odyssey นะครับ บอกเลยว่าตอนแรกมันจะน่าเบื่อหน่อยแล้วกัน ขอโทษด้วยนะครับ ตอนแรกของ Sea Odyssey เพราะว่าถ่ายทำยาก ยากจริง เตรียมน้ำ เตรียมมาเตรียมอะไรมากมาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมอยากฝากท่านผู้ชมไว้ด้วย ท่านผู้ชมช่วยส่งคอมเมนต์มาหน่อย คอมเมนต์ Q&A นะครับ เพราะว่าผมจะได้มาทำคลิปอ่านไอ้ Q&A ทั้งหมดนะครับ 3 คลิปแรก Q&A 3 คลิปแรกนะครับ ไอ้ Q&A 2เนี่ย มันแทบไม่มีใครคอมเมนต์เลย ไปคอมเมนต์สิแล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่งนะ ผมกะว่าจะทำโปรเจกต์บางอย่าง Backroom นั่นแหละ ผมไม่รู้ว่าผมจะทำแบบไหนดี เอา map ไหนดีใน Roblox กันนั่นแหละ ผมมีเรื่องมาคุยกับท่านผู้ชมแค่นี้แหละ บ๊ายบาย ปิดไลฟ์ก่อนนะ อาคีมิโม